อันแหมวะ
ถึงเป๋นจั้งซอ มันจะตุ๊ก บ่แทนจะตุ๊กละสะปายถงคอ ความฮู้มันบ่นักเลยหากิ๋นกับซอ มอกอี้มันก็ปอมอกเลี้ยงตั๋วเก่าได้ จ้วยกั๋นอนุรักษ์ บ่หื้อสูญหายของล้านนาไทย จ้วยกั๋นสืบสานไว้ โบใหม่อันนี้ จี้หูอันนี้ หูดังใหม่อันนี้ นาฬิกาอันนี้ เสื้อใหม่ผืนนี้ มึงว่าเงินตี้ไหนก็เงินซอทั้งนั้น ไปมาว่าแถมซ้ำ
โอ้
มึงยังมาแง่วลำ จะไปมาว่าแถมซ้ำ ก็เงินซอทั้งนั้น ไปมาว่าแถมซ้ำ มึงยังแม่แง่วลำ ก็เงินซอทั้งนั้น มึงไปว่าแถมซ้ำ
โอ้
เงินซอตึงนั้นตึงวันเนี่ย ก็เงินซอทั้งนั้น
หากิ๋นตังซอมันเหลือก้าน้ำมวย เปิงมันบ่รวย ใผบ่ใค่ส่งเสริม บ่ไอ้ศรีทวนนะ กั๋นว่าใค่เจริญ กั๋นใค่มีเงินไปทำงานเมืองนอก ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ รายได้มันม่วนนะเอ น้องหอมนวลข้าเจ้าตึงจะบอก จะหื้อศรีทวนไปทำงานเมืองนอก จะเอาพาสปอร์ตนะหื้อไป
หื้อไอ้ทวนไปทำงานเมืองนอก
เออ
ตังค์ก็บ่ค่อยมีแม่ ตี้ไหนแม่
จะหื้อศรีทวนไปทำงานเมืองนอก รายได้มันยอดแถวญี่ปุ่นไต้หวัน
อาชาละวะ
บางคนละไปสิงคโปร์ บางคนไปโผล่แถบอเมริกัน ไอ้ศรีทวนมันเป๋นคนกระจอก
อาชาละวะ
ไอ้ศรีทวนมันเป๋นคนกระจอก เหลือแต่ไอ้หลอก คิดอะไรไม่ทัน
ไปทำงานเมืองนอก
อ๋อ สตางค์มันนักนะเว้ย และใน
ถ้าจะหื้อศรีทวนไปทำงานเมืองนอก ไอ้มันกระจอกบ่มีเงินหมุน
เออ
พี่ไม่มีแน่ จะขายลงทุนพี่ไม่มีเงินหมื่นไปทำพาสปอร์ต
อ๋อ
ไปช่างเขาโทษ เมืองนอกเมืองแน่ ไม่ต้องอิจฉาพวกเขาหรอก พี่คิดอะไรไม่ออก ศรีทวนคิดอะไรไม่ออก กั๋วไปเมืองนอก กั๋วเขาลักยอกหูเมีย
อ๋อ ไอ้จังปีนี่ไว้ใจ๋ได้
เอา เขาไว้ใจ๋มันจะได้สักคนน่ะ
ของสูแน่ๆ กั๋วแล้วเปิ้น
พี่ไม่ไปหรอกเมืองนอกอย่าพูด เมียกับลูกใครจะช่วยเหลือ บางคนละไปสิงคโปร์ บางคนละก็พอไปมาเลเซีย
ตะละวา
ศรีทวนไม่อยากไปเมืองนอก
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 ว่าจ้างซึ่งหัวลอกมาเตกยอกหูเมีย
โอ้ ว่าไปเลย
เขาไว้ใจ๋บ่ใจ้ได้อีแม่ไอ้หมู่เนี้ย มาเตกยอกหูเมี
หากินกับซอมันบ่ปอแดกมันก็บ่แปลก ใผบ่อิจฉา หากินเมืองนอกเมืองนาละคนนะเอาเงินนะมาหื้อเมียหื้อลูก หากินนะกับซอมันบ่ปอร่ำรวย มีแต่ทางซวย พ่อเขาดูถูก เงินก็คืองานจะบันดาลสุข ถ้าไปกินกับลุงกับเมีย
ไปเมืองนอก โห ตี้ตุ๊กอะ ตี้หื้นก็บ่มีนะ
หื้ออ้ายศรีทวนไปทำงานเมืองนอก รายได้มันยอด เงินเดือนก็ล้นเหลือ บางคนละไปสิงคโปร์ บางคนไปโผล่แถบมาเลเซีย คนอย่างอ้ายคิดอะไรไม่ถูก คนอย่างอ้ายคิดอะไรไม่ถูก มัวก้าความสุขนอนลูบหูเมีย หู หู
เอาหูเนาะ
เจ้า
นึกว่าอันนั้น
เออ บ่ใจ้ และใน
ขออยู่เฉยๆ อย่าเลยมองนอก กลัวโดนเขาหลอกละ อย่าบอกเบาะแส ดีไม่ดีอย่าถูกตีลอยแพ ใครอย่าดูแลลูกเมียของพี่
อ๋อเหรอ
น้องบอกว่าจะไปซาอุ อย่าด่าอย่าดุ คิดให้ถ้วนที อยากจะรวยก็ช่วยกันบังสี
เอาว่าได้เจ้า
อยากจะรวยก็ช่วยกันนะบังสี อยากจะรวยก็ช่วยกันบังสี ให้น้องเป็นกะลี่ ไอ้อย่าเป็นแมงดา
โอ้ เหงาตาย
วันได้สตังค์หน่อยแม่เนาะ
ไปใจ๋เฮาไปกะลี่ว่า โอ้ย อก อก อก
ม่วนเลยกะ
เอา ม่วน
ช่วยกันเก็บตังค์
โอ้
Made in Thailand แสนสุขสบาย ไทยต้องช่วยไทย มีอะไรนักแหน่ อย่าเลยเมืองซาอุดี กลัวโดนเขาติงละไปเสียเวลา
ตะละวา
ถ้าน้องสงสารตัวพี่
ถ้าน้องสงสารตัวพี่
หอมนวลน้องสงสารตัวพี่
หอมนวลน้องสงสารตัวพี่
คนงามน้องสงสารตัวพี่
คนงามน้องสงสารตัวพี่
ให้น้องไปขายหี เอาเงินให้พี่ซื้อนา
อ๋อ ใจ๋หัวแม่ตี๋นกึ๊ดกะ
ลอยดีกว่า
โอ้ ตายละ
จิมจิมกันแหละน้อง
ให้น้องไปขายเปียมันไม่ดีหรอกพี่ ไอ้ผัวแบบนี้คิดดีเหมือนหมา ขายเปียในไทยมันบ่ได้ราคา กึ๊ดไปกึ๊ดมาอยากไปขายต่างประเทศ ฮ่องกง ไต้หวัน เยอรมัน อังกฤษ มันก็บ่ผิดออกนอกประเทศ หาเงินในไทยมันบ่ได้พิเศษกับเงินต่างประเทศนะมันนาดี
ไปเถอะคนน่ะ
โอ้ย
มา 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 มาจอยกัน จอยกัน
เออ จอยคนเดียวตั้งสูนะ ผัวชนิดนี้ผัวหมดปัญญา อยากเป็นแมงดา บ่มีศักดิ์บ่มีศรี
อาชาลาวะ เอ้า
ฉันไม่อยากอยู่เมืองไทย ฉันอยากจะไปประเทศอิตาลี จะไปถึงเมืองฝรั่งเศส จะไปถึงเมืองฝรั่งเศส ไปต่างประเทศหื้อขายดิบขายดี
ขายหยังกะ
ขายปี๋
ขายปี๋
เออ และน้อง
ถ้าน้องไม่ไป พี่ก็ไม่ขู่ ต่างคนต่างอยู่ พี่ก็ไม่ไปไหนเราอยู่แบบระบอบประชาธิปไตย
ดู
ไม่บังคับใจใครละให้เกินกว่าเหตุ น้องบอกว่าจะไปซาอุ จะไปบรรจุออกนอกประเทศ
ถูกต้อง
เยอรมัน โปรตุเกส ขออย่าเอาโรคเอดส์มาติดเขตเมืองไทย
โอ้ ประมาณดูแควนกั๋นลู่นี่
เอดส์มันหายมาเมินแล้ว
อ๋อ
อย่าไปเอามาแหมซ้ำ
ดูว่าหื้อกั๋นจะได้ก็มี
เนี่ย เดี๋ยวมันติดมาในยุงเนอะ
ว่าไปเลยศรีทวน ใค่หัวหยัง
ใค่หัวมึงนะ ตอนเล็กนิดเดียวอย่าออกนอกประเทศ นี่ก็ฝรั่งเศสจะเบรกมานั้นได้ไหม อย่าเลยมังซาอุดี หรือจะไปเที่ยวแม่ปะเล่นสตา
ตะละวา
ขอน้องอย่ามาเมาโรคเอดส์
ขอน้องอย่านะเมาโรคเอดส์
หอมนวลอย่านะเมาโรคเอดส์
เอาหอมนวลอย่านะเมาโรคเอดส์
นี่ก็ฝรั่งเศสมันกินเผ็ดไม่เหมือนไทย
เอาจะอั้นกระสอบก้อย โอ๊ย
ใหญ่นะ
เอาไปเป๋นหยัง
ละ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 น้อง
แบ่งกั๋นโอ้ฮะ
จิมจิมกั๋นละน้อง
หากิ๋นตังซอมันบ่ปอแดกเดียวปาด บ่แปะปิ๊งหื้อพ่อผัว ไม่มีอะไรจะเลี้ยงครอบครัว มันชัวร์ มันชวนละมืดมัววาวุ่น ฉันจะต้องไปละไต้หวันฮ่องกง ออกจากฮ่องกงไปลงแถวญี่ปุ่น หากิ๋นตังซอโง่เง่าเต้าตุ่น ข้าเจ้าจะไปญี่ปุ่นนาโตเกียว
โอ้ สตางค์ซอก็ได้จากป้อเลี้ยงละ 400-500 แล้ว ใจ๋เย็นๆ ก็โอ๊ย
หากิ๋นซอจ้อยเงินบ่ปอซื้อรถ เพราะอนาคตมันบ่ยืดมันบ่เหนียว อิรัก อียิปต์ อิสราเอล ฉันบุกคนเดียวขึ้นเหนือล่องใต้ ไปฝรั่งเศสแถวเม็กซิโก จะใหญ่จะโต โอ้โห ไม่เป็นไร
เจ้าของใหญ่
อะเธอ จริง
ตังค์ก็ได้แล้วลูก ใจ๋เย็นๆ กับตังค์ก็ได้แล้วลูก
ก็มันได้น้อย
หอมไว้มันตึงได้นัก ตั้งแต่ในแม่จากการซอการจอยเลือดนี่หลายเรื่องลังเอาไปเฮือเขา เอาไปเฮือกะตังผู้รับเหมา เอาไปเฮือเขาไปทำการเกษตร ซื้อตี้ดอยเอาไว้จะหลายนา
จ้ะ
ซื้อตี้ไฮ่ เอาไว้จะหลายเขต ก็น้องหอมนวล ตั๋วบ่รังเกียจ อ้ายจะจวนสร้างเสพไปทำเกษตรกรรม
อ๋อ มีกี่ไร่ล้ำเหลือนั่น
18 ไร่
ปัดโธธัมโม
จะเป๋นป้อเลี้ยงข้าวเจ้าปี๋นี้ละ
อ๋อเหรอ
ปี๋นี้ไอ้ทวนจะเลิกหากิ๋นตังซอ เงินมันป้อมาเดือดร้อนมายัง หน้าห้อมตี๋นดอยจะเอาไว้แป๋งฟาร์ม หมูพันธุ์งัวพันธุ์เลี้ยงกั๋นตึงมายุ่ง ก็ได้หอมนวลมาเป๋นภรรยา จะมีหน้าจะมีต๋าดูตั้งโป๊ก
โอ้ย ไปมาไกลนี่
จีม ดูตั้งโป๊กขายุม
จะมีหน้ามีต๋าก็ว่าโป๊กขายุม หน้าตังลุ่มมาขึ้นจะปลูกอันยัง ปลูกข้าวนาเปียก็ว่าข้าวนาปัง ก๋านเกษตรกรรมจะเอาหยังมาใส่ พ่อปี้น้องเขาเล่าลือกั๋น ว่าบ่าทวนจันทร์นี่เป๋นป้อเลี้ยงใหญ่ มีแผวฟาร์มหมู มีแผวฟาร์มไก่ เป๋นป้อเลี้ยงใหญ่ตังมี
อ๋อ นามี 18 ไร่ ปลูกมาอย่างดีได้แม่ ปลูกข้าวโพดเหรอ
ปี๋นี้จะเลิกหากิ๋นตังซอ เพราะว่าเงินน้ำมันปอจ๋นได้เป๋นเศรษฐี โอกาสหน้าเวลาน้องมี โอกั๋นดีๆ น้องจะไปแอ่วบ้าน จะไปผ่อฟาร์มหมู จะไปผ่อฟาร์มงัว เขาว่าเปิ้นกับตั๋วกั๋นหยังมาเปิงเจ้นลำ
แน่เลย ที่รัก
เออ ประมาณ และนะ
ปลูกอย่างดีได้แม่ ปลูกบ่าถั่วบ่
กั๋วได้ไปไซบ่าถั่ว
หน้า